เป็นยังไงบ้างกับรูปที่เราลง
ครับ วันนี้รูปรูปที่เราลงวันนี้อะครับ
เออ
ก็เป็นรูปพรีเวดดิ้งแหละ แล้วก็ feedback น่ารักดีครับหมายถึงว่าทุกคนก็แบบว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกคนทุกคนมายินดีเยอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่แล้วทุกคนก็แบบแบบว่าก็บอกเลยว่าแบบเอ้ยทำไมหวานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับผม
คือจริงๆอ่ะผมอะอยากถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันแบบที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจนสุดท้ายแล้วบ้านมันก็ยังแบบไม่ไม่ได้เรียบร้อยยังไม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคืออยากให้มันแบบเป็น feel แบบ คืออยาก คล้ายๆแบบเราอยู่ในบ้านแต่ว่า point สำคัญอ่ะคือเราอยากเอาน้องหมามาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแบบลูกๆของเราอะไรเงี้ยครับ
เห็นเห็นภาพที่ออกมามันได้ดั่งใจไหมหลายคนรู้สึกโอ้โหมันเป็นแบบ
จริงๆก็แบบว่าน่ารักดีครับหมายถึงว่าที่ผมดูเองผมก็ชอบอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับก็เป็นความทรงจำอันหนึ่ง
อ่ะซึ่งโพสต์แรกรูปแรกมันสื่อถึงอะไร ที่มันดูมีอะไรมาบังหน้าแบบหลายคนก็จินตนาการ
<laughs>
<laughs> จิจินตนาการเหรอฮะ
ใช
เออ่
หมายถึงว่ารูปไอ้ขาวดำมาเหรอครับ
ใช่ภาพแรกโพสต์แรก
อ๋อครับผมก็ก็ มันก็เป็นแบบหวานๆที่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีแบบเฉียดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่คนเขาคนเข้าไปถามก็ไปแซวเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับคนมาแซวเยอะแซวเยอะแซวเยอะครับ
เป็นไงบ้างชีวิตกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแบบ จะเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยเออ
จริงๆตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามพยายามแบบเตรียมเตรียมทุกๆอย่างไว้อะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าแต้วบอกว่าเราได้เลิกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะเราคุยกับแต้วแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่คุยแล้วคุยแล้ว
เตรียม
ใครก่อนใครก่อน
ผมก่อนครับ
เออเตรียมตัวทันไหมอะพี่เจมส์
เร็วมาก
ประกาศเลิกเลย
ใช่
แสดงว่าเราครึ่งมกรา
ตั้มแต้มมกรานะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ธันวานี้ครับธันวา
โอ้
เออ
ย
อุ๊ยยินดีด้วยจะมีเมียแล้ว
ดีใจด้วยนะ
เธอต้องบอกวันได้เลยไหมล่ะ
ธันวานี้แล้ว
ดีใจด้วยนะ
บอกวันไปเลย
ไม่อยากรู้วันละดีใจ
จริงๆก็บอกบอกบอกได้บอกได้บอกได้ครับ
อ่
อ่า
วันไหนคะวันไหนคะ
าอะไรนะ
พอจะบอก
เอ่อเป็นตอนนี้ที่ได้มากันมาเป็นวันที่สิบเก้าธันวาครับ
โอ้
ไวมาก
อุ้ย เจมส์คิดว่าคิดว่าไหน
พี่
อ๋อใช่ครับ
พี่พี่พี่เจมส์ถึงขั้นดูว่า
ดูว่าเอ้ยวันนี้วันอะไรนะ
ถูกหรือเปล่า
เจอมันอีกแป๊บเดียว
วันนี้วันอะไรวะใช่ใช่ครับ
มันมันอาทิตย์หน้าแล้วนะ
เร็ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเป็นพิธีมั่นแต่งในวันเดียวกันอะไรอย่างนี้เลยไหม
จริงๆก็ใช่แหละครับหมายถึงว่าคือคือเอ่อวันวันเนี้ยเป็นวันที่แบบคุยกันไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็เตรียมงานไว้สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
เธอเตรียมงานกี่เดือนกี่ปี
เธอแบบมามาเร็วแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
<laughs> ครับก็เตรียมงานไว้สักระยะ
อ๋อ
มาแซงแซงแซงพวกไปหมดเลย
แต่
ใช่
ใช่
เธอปาดเธอปาดหน้าทุกคู่เลยเหรอ
แปลว่าจริงๆเจมมี
แซงแซงพวกไปหมดเลย
คิดว่าเพื่อนเพื่อนที่รู้แต่ว่าเขาเตรียมตัวทันไหมคะ
เออ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบได้มีโอกาสกิ้งกังบอกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ณวันนี้มันมันเหลืออีกอาทิตย์เดียวมันมันมันยังติดขัดอะไรไหมหรือว่ามันทุกอย่าง flow
ทันไหม
อืมถ้าเกิดณวันนี้แล้วกันนะครับก็ยังก็ยังถือว่า flow อยู่ทุกอย่างก็โอเคอะไรเงี้ยก็
แต่เจมส์ดูไม่เขาเรียกไงไม่ลุกไม่ลุกลี้ลุกลนเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาแต่งงานเขาจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ
ดูไม่เดือดร้อน
อ๋อ เออผมอาจจะลืมไปบางบางอัน <laughs> ไม่ไม่ไม่แต่ว่าคือเรียกเรียกว่าเรียกว่าเราคุยเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละครับหมายถึงว่าคือทำงานมา
เอา เจม เออเออเออ
แต่ว่าพี่พี่เจมส์จะมีแขกที่เตรียมไว้ประมาณกี่คนคะ
สักระยะแล้ว ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับคือคือคือจริงๆเอ่องาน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 เนี้ยมันจะเป็นงานที่เอ่อ เป็นงานงานแต่งงานหมั้นให้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
เราก็เชิญเชิญเป็นเป็นงานพิธีที่เราจะทำให้กับผู้ใหญ่แต่ว่า
ที่
อ่า
พอถ้าเกิดว่างานเด็กๆอ่ะเดี๋ยวมีงานเด็กๆแยกไปอีกทีหนึ่ง
after อ๋อหลังจากอีกเดือน
อ๋อ
หลายเดือนผ่านไปอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับอันนั้นก็เป็นงานเด็ก
อันนี้จะจัดที่จัดที่นี่หรือว่าจัดที่บ้าน
อันนี้จัดจัดที่กรุงเทพครับจัดที่กรุงเทพ
อืมอยากรู้เพื่อนเจ้าบ่าวคือใคร
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวครับไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าว
โอ้ย
เอาไปเป็นงานแบบ
เป็นงานเป็นงาน
อ๋อเป็นงานเป็นงานที่เป็นพิธีสวมแหวนไปให้ผู้ใหญ่ก่อน
เป็นเป็นงานเป็นงาน ใช่ครับเป็นงานผู้ใหญ่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่างเกรทวรินทร์ก็ต้องไปชัวร์อยู่แล้วนะ
เจ้าสาวเป็นยังไงบ้างเขาตื่นเต้น
อ่า
ครับหมายถึงว่าอย่างทุกๆงานอะไรเงี้ย
มีมีใครที่เราบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้
อย่างเกรทวรินทร์เนี่ยเราคาดหวังกับซองไหม
ซองหรือทองดีกว่า
เออเฮ้ย
พูดเลยพูดเลย
ต้องทองต้องทอง
เออใช่ต้องพูดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เออต้องทองต้องทองแล้วตอนนี้ทองแล้วทอง
ให้สื่อเลยผ่านสื่อเลย
คือตอนคือเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมบอกเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้อะไรเงี้ย
เลย เออ
เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอแบบรอลูกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยบอกว่า
เฮ้ย
ไม่ได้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 
คือผมเฮ้ยมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่านานแค่ไหนถูกต้องไหม
เออ
คือมันต้องงานนี้
เออ
เออ
อย่างน้อยก็ต้องแบบ
ห้าบาทนะ
ทองทองทองแม่กุ้งต้องมา
กี่บาทกี่บาท
โอ้เมื่อกี้ในใจคือสองบาทเลยห้า
เอ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่นะ
บาทเลยฮะ
ห้าบาทเลย
ไม่ได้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 
สองบาทมันยังไม่ถึงแสนเลยมัน เราเป็นพระเอก
เราต้องห้า
ไม่ได้
สมศักดิ์ศรี
บาท
ใช่เรารู้จักกันมาแบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ
เออ
พี่ชายคนแรกในวงการก็ควรจะแบบ
ปีละบาท
ปีละบาทเลยเหรอ
เออปีละบาทปีละ
เออ
ให้มันเข้ากับมิตรภาพของเรา
บาท เออ
เอางี้แล้วกันแบบมันคงเป็นสิบสิบปีผมหารสองให้สักห้าแล้วกัน
เออ
สักห้าบาทสัก
เออ
อุ้ยเรามักน้อยไปเปล่า
ห้าบาท
เออมันอันเนี้ยหยามเกตหยามพี่เกต
เขาเป็นลูกเจ้าของ เออแล้วเขาเป็นลูกเจ้าของร้าน
อ๋อ
ร้านทอง
ทองเออแล้ว
อ๋อพี่เคเขาไม่รู้จะ
พี่เกสเลย
ร้านเจ๊กุ้งนะ
อ่า แบบสิบสิบบาทแล้วกันสิบบาทแล้วกัน
คาดหวังจะได้จริงไหม
ครับ
คาดหวังจะได้จริงไหมเนี่ย
ตั้งแต่บาทหนึ่งผมยังไม่กล้าเลย
อยากเจมส์พอพอมันแต่งงานพิธีวันที่สิบเก้าผ่านไปมันจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวแล้วเรามีภาพนั้นไหม
ภาพครอบครัว
เอ่อ ไม่คือไม่คือไม่ได้มีภาพครอบครัวอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคือทุกอย่างมันก็จะคงดำเนินไปแบบเป็นเป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่ามันมันคือมันก็เป็นแค่พิธีกรรมอันหนึ่งที่เราแบบว่าทำทำให้เพื่อเป็น
เออ
official ที่เราจะทำให้แบบว่าทั้งทั้งตัวเจ้าสาวเองแล้วก็ตัวแบบครอบครัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพิธีกรรม
เจ้าเจ้าสาวเราตื่นเต้นไหมเนี่ยเจ้าสาวเราตื่นเต้น
เอ่ อ
เขาชิลเหมือนเราไหม
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ
หรอ
แต่ไม่แต่เขาไม่รู้ว่าใกล้ๆวันแล้วมันจะแบบว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเขานิสัยเหมือนเราเลย
ชิว
ก็ชิวๆชิวๆแหละครับแต่ว่าคือ
ๆเออ
ต้องต้องบอกว่าในความชิลเนี้ยมันแบบมันมันถูกเตรียมมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือผ่านกระบวนการนั้นมาหมดแล้ว
คือ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเหลือทุกวันนี้ก็คือนั่งนอนให้หลับตื่นมาหน้าใสสวมแหวน
ครับก็พักพักผ่อนให้สบาย
จริงๆคือไม่ได้เรียกว่า ฟ้าแลบอะไร เพราะจริงๆก็คือมีการเตรียมไว้แล
เตรียมการมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มีการการคุยมานานแล้วแหละครับ
้ว
เจมส์คิดว่ามันจะเหมือนในละครที่เราเล่นมาไหมอะเพราะเราเล่นทั้งพีเรียดเล่นทั้งปัจจุบันแต่ง
ภาพแต่งงานอะไรเงี้ย
เอาแล้ว เราแต่งมาเยอะแล้ว
เออก็จริงครับ เออไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นในงานว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมว่าก็ผมว่าคงต้องมีตื่นเต้นกว่าถ่ายละครแน่ๆครับ
เออ
แน่แน่แน่
กลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเหมือน
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวมาให้ฟัง
จะร้องไห้ไหม
อุ้ย
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ
เออ
แต่ว่าปลื้มปลื้มครับปลื้มครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจมส์
ยินดีด้วยนะคะ
อ่ะพี่ฝน
ยินดีด้วยค่ะ
อ่ะ พี่เจมส์เอาไมค์ออกก่อนลูกมา
ขอโทษ